ตามสามเนี่ยมันต้อง
ไปไปหา
ตั้งรับได้ดีวะ
บอกว่านั่งเบิ่งสนามมันนั่งเบิ่งแต่
กองหลังเขาแน่นเลย
ผู้สาวเลย
คนละสาย
ไปลงสนามครับลงสนามครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับตามตารางเนี่ยครูก็ล็อกไว้ไม่ได้เผื่อเลยนะครับ
เย็ดพี่โต
เสร็จก็สิบแปดนาฬิกานะครับ ก็คงจะเลทไปประมาณทุ่มหนึ่ง แดดยักส่องคนเลยย้ายคนเนาะบ่ต้องย้ายเตียงเนาะ
อุ้ยเสียวเสียว
ดูดีๆลูกดูดี
ยังดี อ้าวทีพีประจำสนามใครเนี่ย
ๆเดียวบอกเดียวตัวอยู่กลาง อยู่กลางไว้
เสื้อแดงก็ขอบีนะครับ อาคาเดมี่ทางปันขอ ส่งเข้าประกวด อีกแล้วลูกนี้โอ้ยตัวเล็กนี่ไม่ธรรมดานะครับ การวางเท้า ครับอาคาเดมี่ของ
ลองอย่าอยู่อยู่ห่างไรลูกนะตัวนั้นจะอยู่ห่างเยอะเลย เอินบอกเดียวเอินบอกเดียว
นาคามินชนะน้องนางเริงมานะมีอยู่สามแต้ม วางแผนทีแล้วไอเสือเรื่อยเก่า ไปเอาชุดใหญ่ไว้
ดูดีๆดูดีๆจับตัวให้ได้ ไปไปไปประธานอยู่ด้านหลังประธาน
จากเขารอบทั้งสองทีมได้ดิบานคอนี่นะ
เตะไก่ได้มัน
ถ้าเสมอก็ได้คนละหนึ่งแต้มครับนาคามินก็
ระวังอย่าให้
มีสี่แต้ม
เข้าไปเข้าไป
ยังไม่หมดเวลานะครับ
ออกบอลเยี่ยมออกไปผา อย่าใส่ตีนเลยนะผา
เออไปแล้วไหม
ยิง โอ้ย มามา อ่าบอลคอไม่ได้ก็อย่าเสียนะครับ เพราะว่ายังมีอีกหนึ่งนัดนะครับ ไปวัดกับบ้านน้องนางเลิงน้องนางเลิงปีนเสื้อมาดูจะมีสีปีนเอามาเป็นสีเถอะ
ระวังระวัง
เป็นสีแดงคือเก่าบ่ ปีน
ไม่ไม่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เออปีนเลยสุดตัว
ดีก็เสียอยู่
ปีนไปไหม
มึงได้เกิดเพราะอะไร สู้มึงจะเจอ
แพ้มานะครับถ้าชนะหรือเสมอก็จะเข้ารอบ อ่า ครับ อาบ้านขอชุดนี้รับขนมกันลุงเลิศก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ขนมไปกิน นะครับ อาขอบคุณโค้ชด้วยลูกขอบคุณโค้ชโค้ช อ่าโค้ช อ่าโค้ชบ้านบ้านนาคมินอยู่ไหนเนาะโค้ชบ้านนาคมิน
ครับ
รับไหว้เด็กด้วยนะครับโค้ชนาคมิน
เก่งเก่งลูก
อ่านาคมินโอ้ นาประโหมนะครับนาประโหมขออภัยนะครับเจอบ้านท่านะครับ
เป็นไงเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
นาประคมนาบักเนียวเจอบ้านท่าของจริงนะ
อยากกินไหม
ระวังระวัง เบอร์เจ็ด เปิดตรงนี้ไปประตูรับสบายสบาย ยาวเลยโค้ชบอกยาวแม่นแม่นให้โกโก้
กินเยอะๆมึงอ่ะ กินเยอะๆกินเยอะๆ
ส่งมาโอ้ยลูกนี้พลาดนิดนึง
เดี๋ยวพี่ลงสนามเลย
ตัวเล็กตัวเล็ก
มันอยากกินไหมกินกับพี่ยูโรไหม
อ่า super save กับลูกนี้โอ้ย มามามาลูก ลูกเตะมุมอ่าขอเปลี่ยนตัวกรรมการเออตัวเล็กลงไปครับเบอร์แปดไม่ธรรมดาเลยเบอร์แปดเนี่ย อ่าพร้อมครับพร้อมเริ่ม เออ ได้รีบขึ้นหน่อยเร็ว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 
และออกมาจะนอนเพียงก่อนอัด ไปมาเร็วๆลูกวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา วิ่ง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 
อืม
ระวัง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 ความเบาครับความเบา ไปไปลูกไปไปไปมาเอาตึกนี่มา ระวังระวังระวัง ไปมาเข้าไป
ขมิ้นก็จะสี่
เฮ้ยไม่เป็นไรจับเลยจับเลยลูกจับเล่นเลยจับเล่นเลย
มองเพื่อนก่อนมองเพื่อนมองเพื่อน
จับเล่นเลย
อืม ให้บ่ขาด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาไหมเอาไหมลูกเอาไหมเอาไหมเอาไหม
อ่า พี่คิง ทำ
ออกมาจุก
สลากอีกรอบหนึ่ง
เข้าไป ก่อนนี่คือฟุตบอลตะกี้
ยาวยาวยาว
เข้าไปเข้าไปเปลี่ยนเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่สลากอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
จับทีนี้
เดี๋ยว
จับไประหว่าง ระหว่างนาคมินนะครับนาคมินอยู่ไหม จับกับ บัตรขอ นะครับ
บอสอยู่แต่ผู้เดียวเนี่ย
น่าจะหมดเวลาแล้วล่ะ โค้ชจักก็ยอมละเงียบละ <laughs> อ้าวคู่หญิงไปครับน้องนางลึง กับพลสวรรค์หนึ่งไปแล้วครับเตรียมตัว เดี๋ยวเตะออกมา กรรมการเพื่อก็จะเป่านกหวีดหมดเวลา
เอาเชียร์ทีมไหนล่ะ
คู่ต่อไปก็ให้เตรียมตัวนะครับฟุตบอลหญิง สิบห้า ปีนะครับ สิบห้า ปีข้องคีชุชาตินะครับ พบโพนสวรรค์นะครับเป็นคู่พิเศษ สิบห้า ปี
ไหน กรรมการครู ไอ้ ไอ้ เอาเสียงเล่นก่อนแดนเนี่ยเอาเลยเขาจะอยู่ตรงไหนหรือยังไง อึ๊บเออเอาใครชนะเลือกแดนหรือเลือกเล่น